สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มี squishy ล็อตใหม่เข้ามาเยอะมากนะคะ เป็นของแท้หมดเลยเนาะที่จริงมีเป็นปังปอนอีริกด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ปังปอนของ คาบิแต่คือหมดเร็วมากก็เหลือเท่านี้เลยนะคะ ช่องการติดต่อนะคะ ID Line นะคะ loli_sweetcafe ค่ะ ส่วนใครสนใจ ดูรูปภาพนะคะ ดูได้ที่ IG loli sweet cafe ค่ะ ส่วน IG ที่เราไว้รีวิวของหรือว่าแบบ ปล่อยของหรือว่าพวกคอลเลกชันของเรานะคะ จะอยู่ใน squishy_m cafe ค่ะ ก็ไปดูราคาแรกกันเลย ราคาแรกนะคะจะเป็น Jumbo Panda Bun นะคะ เหลือ 2 ชิ้นนะอ้อลืมไปนะคะ เพราะว่ามีเป็นพัสดุตีกลับมาถึง 3 พัสดุเลยนะคะ ใครเป็นเจ้าของก็ให้แอดไลน์มาเนาะ เพราะว่าไม่อยากจะคือเดี๋ยวเขาจะไม่ได้ของนะ จะมีเป็นหน้าแลบลิ้นกับหน้าโบชมพูนะคะ นิ่ม slow มากค่ะ อันนี้แนะนำมากนะคะ ชิ้นละ 100 บาทค่ะ ต่อมาเป็นMy Melody Head Bun ในแพ็กเกจที่สุดแสนจะน่ารักมากๆ เป็นอย่างนี้เลยนะคะแพ็กเกจก็ ตัวนี้นะคะ ก็นี้จะเป็นด้านหลังนะ ชิ้นใหญ่นะคะ เป็นไซส์จัมโบ้เนาะ ประมาณ jumbo panda bun นะคะ คือนิ่ม slow มากนะ พอแล้วพอแล้ว ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 140 บาทค่ะ ต่อมาเป็นครีมพัฟ Hello Kitty นะคะ อันนี้เนี่ยสีอ่อนหมดแล้วนะ เหลือเป็นช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะ ก็อันนี้จะเป็นแท็กค่ะ ก็ ขออนุญาตบีบนิดนึงนะ นิ่ม slow มากนะคะ ชิ้นละ 150 ค่ะ ต่อมาเป็นโรมิเนียนนะคะ มาแค่ 2 ชิ้นนะคะ เป็นตาเดียวทั้งสองเลย แล้วก็จะเป็นแท็กนะคะ ขอบีบนิดนึงนะ นิ่ม slow มากนะคะ ราคา ชิ้นละ 160 บาทค่ะ ต่อมาเป็นโดนัทคูมานะคะ นี่จะเป็นแท็กนะคะ เป็นของรุ่นเก่าเนาะ นิ่ม slow มากนะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 170 บาทค่ะ อันนี้มาแค่ชิ้นเดียวนะ ต่อมาจะเป็น ครีมพับนมของอีริกนะ ตัวนี้นะคะมี ball chain สีชมพูเนาะ ชิ้นใหญ่ยักษ์ กำได้เต็มมือเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ขออนุญาตบีบนะ คือลมอัดถุงมาก คือบีบไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่านิ่ม slow มากนะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 180 บาทเท่านั้นนะ ชิ้นแบบยักษ์มากค่ะ ใหญ่กว่าที่คิดนะคะ ตอนที่ได้รับพัสดุ ต่อมานะคะจะเป็น ปอนคู่มานะคะ นี่ชิ้นใหญ่แล้วก็หนามาก หนาแบบใหญ่กว่านิ้วชี้อะ นี่นะคะ เป็นรุ่นเก่านะคะ หน้ารุ่นเก่าแท็กรุ่นเก่าค่ะ นิ่มสโลว์มากนะ ชิ้นละ 190 บาทค่ะ ต่อมาเป็นกล้วยกับแครอทอีริกนะคะ อันนี้คือใครไม่มีพลาดนะ เนื้อ soft นิ่ม slow นะคะ แล้วก็ใครมีนะคะ จะรู้ว่ามันมีความมุกด้วย นี่มุกมุกนะคะ เรามีนะคะ มันจะเนื้อมันจะแบบ soft soft นิ่มๆ slow มากๆนะคะ แล้วก็จะมุกมุกนะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นขนมปังนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นกลิ่นขนมปัง แล้วก็มีความเป็นกล้วยด้วยนะ แพ็กเกจเหมือนกันทั้ง2ชิ้นนะคะ ราคาชิ้นละ 220 บาทค่ะ ต่อมาเป็นสตรอเบอรี่อีริกนะคะ นิ่ม slow มากนะ เป็น squishy อีริกที่สัมผัสแล้วแบบ เนื้อสัมผัสดีที่สุดอะ ชิ้นใหญ่นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 180 บาทค่ะ เอ้ย 230 บาทค่ะ คือตัวนี้เนี่ยชอบสลับราคากับตัวนี้มาก ต่อมานะคะจะเป็นครัวซองของอีริกนะคะ ชิ้นแบบเบลเลอร์ใหญ่ยักษ์มาก อันนี้เป็นของเรานะ คือใหญ่เท่ากับขาไก่อีริกเลยอะ ก็ตัวนี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากนะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่สีค่อนข้างเข้มกว่านะคะ เป็นสีเข้มหรือว่าสีช็อกโกแลตเนาะ ส่วนนี้จะเป็นแบบคัสตาร์ดชาเย็นนะคะ ขออนุญาตบีบนะ เนื้อนิ่ม slow มากนะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 330 บาทนะ แนะนำมาก slow มากๆเลย ต่อมานะคะจะเป็นมะม่วงของ Already นะคะ ตัวนี้คืองานสวยงานดีกว่าของ Cutie มากนะ ถ้าเป็นของ Cutie เนี่ย งานจะไม่ละเอียดเลย ตรงนี้คือรอยต่อของ ลายตรงนี้นะคะ จะค่อนข้างเละ แล้วก็ตัว squishy เนี่ยสีมันจะเหมือนจะลอกนะ อันนี้คือมีกลิ่นด้วยนะ ถ้าเป็นของ Cutie จะกลิ่นอะไรไม่รู้นะ แต่อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆมะม่วงนะคะ คือเนื้อนิ่ม slow มากนะ ที่รู้ว่ามีกลิ่นนะ ที่จริงเราไม่ได้มีนะคะ แต่ว่าตัว Already เนี่ย คือเขาจะทำงานละเอียดนิดนึง เพราะว่า เขาเหมือนจะเจาะรูตรงนี้ค่ะ มาให้เพื่อไม่ให้ตัว squishy เนี่ยอัดลมนะคะ ก็ชิ้นละ 350 บาทค่ะ ต่อมาเป็นแอปเปิลของ Already นะคะ ตรงนี้จะเป็นแท็กค่ะ ตัวนี้คือชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ใหญ่แบบของคิวตี้นะ ใหญ่แบบ เท่ากับ ปังปอนของคูมะ ใหญ่กว่าปังปอนคูมะ แล้วก็ใหญ่แบบเค้กเลยนะคะ ตัวนี้คือยักษ์มาก แล้วก็เนื้อจะมุกๆด้วยนะคะ ถ้าใครเห็นของจริงเนี่ย มันจะแบบมีกากเพชรแล้วก็มุกๆนะ ก็ขออนุญาตบีบนะคะ กลิ่นแอปเปิลทะลุออกมามาก คือนิ่ม slow มากนะคะ นี่จะเห็นว่าเนื้อมันจะมุกๆนะคะ มันไม่โฟกัสเลย ของจริงถ้าแกะออกมาจะ slow แล้วก็ฟินกว่านี้นะคะ มาแค่ 3 ชิ้นเป็นสินค้าที่แนะนำมากนะคะ ราคาชิ้นละ 360 เท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น เค้กยักษ์อีริก เค้กบอลอีริกนะคะ กลิ่นหอมวานิลาแล้วก็นิ่มนิ่มมากๆ คือจับแค่เนี้ยก็นิ่มแล้วนะ สัมผัสเบาๆเองนะคะ อีริกนะ ก็ขออนุญาตบีบนะคะ นี่สโลว์มาก ตัวนี้นะคะราคา 390 บาทนะคะ ก็ใครสนใจ squishy ชิ้นไหนอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ